ต่อมาเราจะทดสอบให้เห็นว่าเป็นรุ่นทำงานแบบไหนนะครับเนาะก็คือว่าน่าซื้อหรือเปล่านะฮะอ่ารุ่นนี้รุ่นแรกนะรุ่นเล็กรุ่นจิ๋ว <laughs> เป็นสไนเปอร์ที่เลียนแบบรุ่นพี่นะฮะของจริงก็น่าจะเป็น M สองร้อยนะฮะอ่านี่เป็น จี สามสิบห้า นะครับผมของ GALAXY นะฮะสวยงามมากนะฮะเป็นงานพลาสติกนะครับผม งานพลาสติกก็ใช้ได้ฮะนี่คือถอดประกอบเข้ามาเนาะ magazine นี่ถอดได้จริงนะฮะเดี๋ยวจะทดสอบให้เห็นเนาะกล้องนี้กล้องหลอกๆนะครับผมแต่เลเซอร์นี่ยิงได้นะฮะเป็นไฟอยู่นะครับผมเลเซอร์นะฮะ ครับเลเซอร์ยิงได้จริงประมาณนี้ โอเคนะฮะ <laughs> ก็เป็นแนวคอยอยู่นะครับผมก็โอเคนะเดี๋ยวแนะนำไปแล้วราคาเปิดตัวอยู่พันห้านะครับผมก็ตัวนี้นะฮะในกล่องยังไม่มีอะไรเนาะคือประมาณนี้เขาจะถอดประกอบนะเป็น จี สามสิบห้า ของ GALAXY เนาะก็ คือจะเป็นแบบ ตอนนี้เราประกอบให้เรียบร้อยหมดฮะจริงถ้าจัดส่งเราก็ต้องนั่นนะฮะพอดีได้มาเป็นตัวอย่างเนาะ แล้วก็จะใส่เข้าไปเนาะในกล่องไม่มีอะไรนะฮะก็ ประกอบแต่สวยงามก็ถือว่าเป็นงานสเกลที่ไม่สมจริงนะแต่ไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งแต่ย่อลงมาแต่สุดยอดนะผมว่าเอาไว้โชว์ก็ยังเท่นะฮะ ฮะโปรโมชั่นก็แถมไปนะครับพันห้านะครับ ค่าพร้อมส่งแล้วนี่ก็แถมลูกบีไปพันนัดเลยครับผมให้เล่นเต็มที่แล้วก็เป้าสิบแผ่นเนาะ เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้นะครับ <laughs> ที่เช้าอากาศดีมากวันนี้ไม่มีฝนก็จะไม่ค่อยจะรีบนะฮะ แต่ทุกครั้งมีก็รีบประมาณนะฮะกลัวฝนตกมันเลย โอเคนี่เลื่อนได้นะครับผมสุดยอดฮะ ทำเหมือนรุ่นพี่เลยฮะโอเคนะฮะน้ำหนักก็เบาๆนะฮะโอ้โหขนาดเป็นพลาสติกเนี่ยพันสองร้อยหกสิบเนาะ ใช่ไหมฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวผมทดสอบยิงให้ใส่กระสุนให้ดูนะ ก็น่าสะสมนะครับบางทีงานสไนเปอร์รุ่นได้รุ่นเป็นบีกันจริงเนี่ยระดับราคาประมาณ สี่พัน กว่าขึ้นนะฮะอันนี้พันห้านี่ถือว่าต่ำสุดในในในบรรดานะครับนี่ก็ magazine นี่ถอดได้จริงฮะเหมือนนี่ฮะนี่นะครับผมโอเคนะฮะ โอเคนะครับดินถ้าก็กดออกมานะครับผม แล้วก็ใส่ที่นัดก็ได้อันนี้ก็กดตัวนี้ด้วยนะฮะ นะครับมันจะใส่ได้ไม่เยอะนะครับผมเป็นรุ่น เรียกว่ารุ่นทอยเนาะ ไว้เล่นแบบสนุกสนุกฮะ ก็ประมาณแบบ เป็นงานสะสมแบบคล้ายๆเป็นโมเดลแบบเล็กเออไม่ใหญ่มากอะไรมาเนี่ยเอาไว้โชว์ได้นะเนี่ย ที่เราต้องการโชว์แล้วก็โชว์ได้นะฮะโอเคนะประมาณนี้ นะครับอ่าออกมาเลยมันได้ไม่เยอะนะครับ <laughs> เป็นตัวเลขที่ผมก็ยิงให้ดูนะครับผม โอเคเนาะอ่าไม่มีอะไรความแรงเดี๋ยวเราวัดความแรงก่อนก็ได้นะ เราต้องทำไม่ว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะฮะเราก็ต้องวัดไปก่อนนะฮะความแรง นี่ก็ทำได้ตัวนี้ใช้ใช้ได้ฮะเจ๋งนะผมว่านะครับเลื่อนออกมาดีมากครับโอเคยิงเลยฮะ แรงก็ถือว่าแล้วแต่เขาความแรงไม่เยอะมากนะฮะร้อยสี่สิบสามจุดสามของ แนวเด็กเล่นนะฮะนี่เด็กๆก็เล่นได้นะฮะแต่ก็ต้องป้องกันสายตาเนาะ เวลาป้องกันดวงตาเรื่องอะไรนี่สำคัญกว่า ยิงก็ไม่ได้แรงมากเดี๋ยวผมจะยิงกระป๋องใกล้ๆให้ดู <laughs> ครับผมวันนี้มันเลื่อนมันต้องล็อกไปฮะ ครับผม อันนี้ขาซ้ายก็พร้อม เลเซอร์ก็กดได้แล้วมา ครับผม ผมก็ยิงลองดูว่าจะถูกหรือเปล่านะมันไม่ค่อยแรงหรอก โอ้โหเห็นไหมฮะ ถือว่าเล่นเล่นได้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ โอ้โหเกือบล้มละ เห็นไหมฮะมันก็ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่เห็นไหม เซอร์ก็ยิงได้จริงแต่เราไม่ได้ตั้งศูนย์ โอเคหมดแล้วฮะก็ประมาณนี้เนาะก็ถือว่าน่าเล่นนะครับเป็นรุ่นทอย จี สามสิบห้า นะครับสนใจก็ทักสอบถามกันได้ ก็เราพร้อมจัดส่งให้เนาะคือเป็นงานสเกลที่สไนเปอร์ในร้านตอนนี้คือถูกที่สุดในร้านแล้ว <laughs> ผมก็อยากผมชอบนะครับเป็นสไตล์ที่ถึงมันจะเป็นงานพลาสติกอะไรก็แต่ก็โอเคนะยี่ห้อของการันตีได้ครับโอเคนะครับสนใจสอบถามมานะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ